สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง นะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เรียนไปในหน่วยที่ สอง การออกแบบขั้นตอน การทำงาน และเขียนด้วยโปรแกรมและเขียนด้วยภาษา Python นะคะ นักเรียนบทเรียนนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนกันในห้องก็ได้เนาะนะคะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นโรงเรียนเปิดมาเมื่อไหร่เราก็ค่อยมาฝึกปฏิบัติ เราจะมาเรียนทั้งเนื้อหาและก็ปฏิบัติในห้องคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวหน่วยนี้คุณครูขอเว้นไว้สอนในห้องเรียนนะคะนะคะอ่ะคนไหนที่ที่ทำการบ้านส่งมาแล้วนะคะ คุณครูก็ขอชื่นชมนะคะ คนไหนที่ยังไม่ส่งก็ขอให้ส่งนะคะ เพราะจะเป็นคะแนนเก็บเป็นคะแนนให้นักเรียนด้วยนะคะ เอาวันนี้มาเรียนในหน่วยที่สามนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนได้เลยค่ะ หน่วยที่สามก็คือระบบคอมพิวเตอร์ หน่วยที่สามนะคะของวันนี้ก็คือระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ Computer System นะ Computer System ก็คือหมายถึงการทำงานร่วมกันของส่วนต่างๆในคอมพิวเตอร์อย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพนะคะ องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ ซึ่งเราก็เคยเรียนกันไปหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะอ่าอันนี้คือแผนผังคร่าวๆก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ก็คือฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์นะคะ ซอฟต์แวร์ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทอีกใช่ไหมคะ ซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์ประยุกต์ แล้วก็บุคลากร ข้อมูลและสารสนเทศกระบวนการทำงาน นี่คือองค์ประกอบนะคะ ส่วนหลักการ หลักการทำการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์จะแบ่งออกเป็นห้าส่วน ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเราจะมาเรียนกันว่าหน่วยรับข้อมูลมีอุปกรณ์อะไรบ้าง หน่วยความจำหลัก หน่วยความจำรองนะคะ แรมกับรอมจำได้ใช่ไหม หน่วยประมวลผล ซี พี ยู นะคะ Center Processing Unit แล้วก็หน่วยแสดงผลนะคะ วันนี้วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำอ่าวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำใส่กระดาษ เอ สี่ นะคะ จะเป็นกระดาษ เอ สี่ ร้อยปอนด์ก็ได้ หรือจะเป็นกระดาษ เอ สี่ ธรรมดาก็ได้นะคะ ให้นักเรียนวาด วาดทั้งหมดนี้ค่ะ ลงในกระดาษร้อยปอนด์หรือกระดาษ เอ สี่ และระบายสีตกแต่งให้สวยงามตามความเหมาะสมนะคะ วันนี้มีงานแค่ชิ้นเดียว ก็คือให้นักเรียนทำลงในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษร้อยปอนด์นะคะ นักเรียนเขียนตกแต่งได้ตามความเหมาะสมจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนแล้วแต่นักเรียนจะจะพิจารณาว่านักเรียนจะทำแบบไหนนะคะ ส่วนรายละเอียดของหัวข้อแต่ละหัวข้อเดี๋ยวจะเรียนในสัปดาห์ต่อไปนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ถามกันมาได้นะคะทำเสร็จแล้วให้นักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ และเก็บชิ้นงานไว้ด้วย เพราะคุณครูจะตรวจชิ้นงานด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเรียกเก็บพร้อมกับสมุดนะคะ วันนี้วันนี้ก็หมดชั่วโมงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ